เอานะ 1 2 3 ฮัลโหลครับทุกคน ผมพัดนะครับ มาจากช่องของ PATMAN ก็คือ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมต้องขอบคุณทุกคนเป็นอย่างยิ่งมากครับ ที่คอยติดตามและให้กำลังใจและผลักดันให้ผมออกมาทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับ ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ ก็ในปี 2024 นี้นะครับ ก็คือผมเนี่ยจะเริ่มทำช่อง YouTube แบบจริงจังนะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ ดู พี่ๆวิดีโอ content creator ต่างๆเนี่ยครับมาก แล้วก็ผมรู้สึกว่าทำไมผมไม่ ลงมือทำแบบพี่ๆเขาบ้างอะไรเงี้ยครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยอยากมาทำช่องนะครับ จริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วก็ ชอบ อยู่แบบเงียบๆสงบๆเหมือนเป็นมนุษย์ introvert แล้วก็ ชอบดูคอนเทนต์เป็นอย่างมากนะครับ บวกกับ ผมได้มีโอกาสนะครับ ได้ดูซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ ทำให้ผมเนี่ยฉุกคิดกับชีวิต ขึ้นมามากๆเลยนะครับ ก็คือ เหมือนผมเนี่ยได้เห็นภาพของตัวเองครับ แล้วก็เลยแบบ ปิ๊งไอเดียว่าถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนั้นแล้ว ผ่านช่วงวัยนี้ไปแล้วเราจะเสียใจทีหลังไหม จึงเกิดเป็นช่องของ PATMAN นั่นเองนะครับทุกคน ก็ ช่องของ PATMAN เนี่ยก็จะพาไปสถานที่ต่างๆอาจจะไปกินไปเที่ยวไปทำกิจกรรมต่างๆครับ ก็ จริงๆผมก็จะอยากออกจาก comfort zone ของตัวเองนั่นแหละครับ ก็ มีหลายอย่างครับในช่องนี้ ที่ ผม ยังไม่เคยทำครับ ช่องนี้ก็เปรียบเสมือนกับ เป็นบันทึกความทรงจำของตัวผมเอง แล้วก็ได้แชร์กับพี่ๆทุกคนด้วยนะครับว่า ผมได้มีโอกาสไปทำ กิจกรรมนี้ไปเที่ยวที่นี่ไปกินที่นั่น ก็ยังไงผมเนี่ยครับฝาก พี่ๆทุกคนเนี่ยครับช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ วิดีโอทุกวิดีโอสามารถแชร์ได้นะครับก็ฝากแชร์ด้วย ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับที่ คอยให้กำลังใจผมมาโดยตลอด แล้วเจอกัน ผมจะไปทำกิจกรรมอะไร ผมจะไปทำกิจกรรมอะไร หรือไปที่เที่ยวที่ไหน หรือไปกินอะไรเนี่ยก็ เดี๋ยวไว้ติดตามในช่องของ PATMAN นะครับ พัดขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ